สวัสดีนะครับ รอสักครู่ โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะครับ จริงๆเล่มนี้เป็นหนังสือที่เพิ่งลงสรุปข้อคิดตอนเมื่อช่วงค่ำวันนี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า อ่า พออ่านจบแล้วมีความรู้สึกยังไง เอ๊ะ ได้ข้อคิดอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันได้ สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังจากข้อคิดของหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อหนังสือว่า เพราะเธอมีค่าเกินกว่าจะเป็นคนสุดท้ายนะครับ จากสำนักพิมพ์ ดอท นะครับ ก็เป็นหนังสือที่สำนักพิมพ์เขาส่งมาให้อ่านนะ ก็เป็นเล่มล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ เพิ่ง เพิ่งพิมพ์ไปเดือนนี้แหละ ผมคิดว่า คุ้นๆว่าจะเป็นเดือนกรกฎาคม อ๋อ ต้องอยู่ข้างหลัง พิมพ์วันที่หนึ่ง อ๋อ หนึ่งมิถุนาครับ พิมพ์หนึ่งมิถุนาสองห้าหกแปดนี่เองนะครับ ก็เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยเล่มเนี้ย ผมเพิ่งอ่านจบวันนี้เองนะเล่มเนี้ย แล้วก็อ่านจบช่วงเที่ยงๆนะครับ จริงๆก็ใช้เวลาอ่านเล่มนี้อยู่สองวันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ค่อยได้อ่านเนาะ ก็หยิบไปหยิบมาก็เลยอ่านไม่จบ จริงๆควรจะจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าดันไม่จบนะครับ สวัสดีครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า เออ ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ พออ่านจบแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเก็บตุ๊กตาก่อน โอเค จริงๆหนังสือเล่มนี้ที่จะมาเล่าวันนี้ครับ ชื่อหนังสือว่าเพราะเธอมีค่าเกินกว่าจะเป็นคนสุดท้ายนะครับ เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ ดอท นะครับ เขียนโดยคุณทิงวันนี้เจอนั่น ซึ่งคุณทิงเขียนหนังสือมาแล้วหลายเล่มนะครับ แล้วก็เล่มนี้เป็นเล่มล่าสุด คุณทิงเขาทำทำโซเชียลในช่องทางที่ชื่อว่าวันนี้เจอนั่นครับ ส่วนมากเขาจะเขียนข้อคิดที่ได้จากจากหนังจากภาพยนตร์จากซีรีส์อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาเขียนนะ เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะ ผมก็เห็นผ่านสายตาอยู่หลายอัน แต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นแฟนหนังสือของเขาอยู่แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเล่มนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นทางสำนักพิมพ์เขาส่งมาให้อ่านนะครับ ก็เลยได้อ่าน จริงๆเล่มนี้เพิ่งพิมพ์มาวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนี่เองนะครับ เป็นหนังสือที่ออกใหม่ๆเลยนะครับ ผมเพิ่งอ่านจบวันนี้เลยนะ ก็ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าพออ่านแล้วมันจะได้ข้อคิดอะไรบ้างนะครับ ตัวหนังสือ ไม่ใช่ หนังสืออ่ะจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิต มุมมองชีวิต มุมมองความสัมพันธ์ แล้วก็การเข้าใจชีวิตนะครับ ก็เป็นหนังสือที่อ่านง่าย หนังสือฮีลใจเลยแหละนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า เอ้ย พออ่านจบแล้วอ่ะ มันได้ข้อคิดอะไรบ้างนะครับ อืม ก็ผมเขียนไว้เยอะอยู่นะเล่มเนี้ย แต่ว่าผมก็คัดมาแค่สิบห้าข้อแล้วแล้วกันเนาะ จะได้กระชับหน่อย แล้วก็จริงๆผมก็เลือกจากสิบห้าข้อจากที่ผมชอบแหละนะครับ ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ตรงนะครับ ไม่ได้ตรงจากกับหลายๆคนชอบนะ ก็สวัสดีคุณส้มครับ ก็ใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ คุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ เพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ครับ โอเค เริ่มกันเลยเนาะ ก็อันนี้จะเป็นสิบห้าข้อจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อหนังสือว่า เพราะเธอมีค่าเกินกว่าจะเป็นคนสุดท้ายนะครับ เขียนโดยคุณทิงวันนี้เจอนั่นนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ดอทนะครับ เพิ่งพิมพ์มาวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เองนะครับ เพิ่งออกมาได้เดือนนิดๆนะครับ ต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์มากๆที่ส่งมาให้อ่านนะครับ ก็สิบห้าข้อจากหนังสือเล่มนี้เริ่มเลยนะครับ ข้อคิดข้อที่หนึ่งจากหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดี แม้มันจะยากเย็นและมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าคุณค่าภายในของเราถูกลดทอนลงนะครับ ความหมายก็คือ ความสัมพันธ์น่ะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีเรื่องราวที่มันยากเย็นหรือไม่มีอุปสรรคเลย ความสัมพันธ์ที่ดียังคงมีความยาก ยังคงมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะไม่ลดทอนคุณค่าภายในของตัวเรานะครับ คุณค่าของเราจะรู้สึกว่ามันยังคงอยู่ที่สำคัญความรักหรือความสัมพันธ์ที่ดี มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้น มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ถ้าความรักมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเล็กลงหรือคุณค่าในตัวเราลดลงอ่ะ นั่นหมายความว่ามันอาจจะไม่ใช่ความรักที่มันดีหรือเปล่า หรือไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันดีหรือเปล่านะ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองดูนะนะครับ อ่า อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ ข้อคิดข้อที่สองจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า การรักตัวเองไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่คือกระบวนการ การใช้เวลาฝึกฝนที่จะยอมรับเข้าใจ ให้คุณค่าและมองตัวเองด้วยความมีเมตตาไปทั้งชีวิต อืม ความหมายก็คือการรักตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราหายจากอะไรสักอย่าง เช่น เช่นสมมติว่าถ้าเราหกล้มการรักตัวเองอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้บาดแผลของเราหายเร็วขึ้น หรือมันจะทำให้บาดแผลของเราหายทันที หรือมันจะไม่ทำให้เราบาดเจ็บ ความรักตัวเองมันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะครับ ถ้าเรารักตัวเองมันจะทำให้เราไม่ซ้ำเติมที่เราล้ม มันจะไม่ ไม่ทำให้เรารู้สึกผิดที่เราล้ม การรักตัวเองมันทำงานแบบนั้นนะครับ มันจะการรักตัวเองอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เวลาฝึกฝนไปทั้งชีวิต มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ ต้องเข้าใจ และเห็นคุณค่า และมองตัวเองด้วยความมีเมตตาไปทั้งชีวิตครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวแล้วคงอยู่ตลอดไปนะ มันต้องทำซ้ำๆไปเรื่อยๆเนาะ การรักตัวเองมันถึงจะอยู่กับเราไปตลอดนะครับ มันไม่ใช่ทักษะที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด มันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝน ต้อง อ่า ยอมรับและก็เข้าใจมันนะครับ อ่า อันนี้เป็นการรักตัวเองนะครับ อืม ข้อคิดข้อที่สามจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า การสูญเสียคนรักนั้นน่ากลัว แต่โปรดรู้ไว้ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการสูญเสียความเป็นตัวเองและการรักตัวเองไปอีกแล้ว อ่า ความหมายก็คือ เรารู้แหละว่าการที่ต้องเลิกกับคนที่เรารักหรือการที่ต้องพลาดจากคนที่เรารักอ่ะมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเนาะแต่ว่าขอให้เรารู้ไว้ว่า มันไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการสูญเสียความเป็นตัวตนของเราหรือการสูญเสียความรักตัวเองของตัวเราไปแล้วล่ะนะครับเพราะว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะน่ากลัวแล้วมันจะสร้างปัญหาตามมาอีกมากมายนะครับการไม่รักตัวเองการสูญเสียตัวตนของเรามันสร้างความทุกข์ตามมา แล้วก็ปัญหาอีกหลายๆอย่างโดยเฉพาะปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนาะมันจะตามมาอีกเยอะเลยนะครับ การไม่สูญเสียความเป็นตัวตนหรือความรักของตัวเองอ่ะมันจึงสำคัญมากๆนะครับ ขอยีขยี้ตาแป๊บนึงนะครับมันคันๆตา ไม่ได้หยอดตา นะครับใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์คุยได้นะ แล้วก็ข้อคิดข้อที่สี่จากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า เรามาไกลมากแล้วอย่าด้อยท่าไอ้ข้อคิดข้อที่สี่เขาบอกว่าเรามาไกลมากแล้วอย่าด้อยคุณค่าเส้นทางและความพยายามของเรา รวมถึงการเติบโตของเราด้วยนะ เพราะว่า เราต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราพยายามมาเรามองให้เห็นว่าเอ้ยเรามาไกลขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่ว่าเราจะไปถึง จุดไหนของชีวิตหรือใกล้เป้าหมายหรือไกลเป้าหมายแค่ไหนอ่ะ ขอแค่เราอย่าด้อยคุณค่าเส้นทางที่เราเคยผ่านมา อย่าด้อยความพยายามของเราเอง อย่าด้อยการเติบโตของเราเองอ่ะนะครับ มองเห็นคุณค่าในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ระลึกไว้เสมอว่าเอ้ยเรามาไกลขนาดไหนแล้วจากจุดที่เราเริ่มต้นนะครับอืมมันจะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับอ่า ข้อที่ ข้อคิดข้อที่ห้าจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า อย่ารอให้ชีวิต อ่าข้อคิดข้อที่ห้าจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า อย่ารอใช้ชีวิตเมื่อพร้อม อย่าปล่อยให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับคำว่าวันนี้ชีวิตเพอร์เฟกต์แค่ไหนอ่าถ้าเรารอใช้ชีวิตเมื่อพร้อมอ่ะมันอาจจะไม่มีวันนั้นอยู่จริงนะ วันที่พร้อมจริงๆอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับคำว่า วันนี้ชีวิตเพอร์เฟกต์แล้วหรือยังนะครับเราสามารถมีความสุขได้เลยเราสามารถใช้ชีวิตได้เลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราสามารถ ใช้ชีวิตไปพร้อมกับการเรียนรู้การมีชีวิตได้นะครับมันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่า เอ่อมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วชีวิตที่พร้อมจริงๆมันก็ ไม่มีใครบอกเราว่าเมื่อไหร่คือพร้อมเนาะ ฉะนั้นไม่ต้องรอเมื่อพร้อมใช้ชีวิตไปเถอะนะครับอืม ข้อคิดข้อที่หกจากหนังสือจากหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่า ไม่ว่าเราจะเป็นใครเก่งกาจมากน้อยเพียงใด แต่ถ้าเราต่อสู้ ฝ่าฟันมาจนถึงจุดจุดนี้ได้มาจนถึงตรงเส้นชัยที่เรายืนอยู่แล้ว ก็หมายความว่าเราคู่ควรกับมันแล้ว เราคู่ควรกับความสำเร็จ คู่ควรกับผลลัพธ์ที่เราได้รับตอนนี้แล้วนะครับ เราอย่าไปด้อยค่ามันว่าเฮ้ยเราไม่เก่งพอหรือเราไม่คู่ควรกับมัน เราไม่สมควรที่จะได้รับมัน ถ้าเรามาถึงจุดที่มันเป็นจุดที่มอบผลลัพธ์ให้เราแล้ว เราอย่า อย่าสงสัยในความสามารถของตัวเอง อย่าสงสัยว่า มันคู่ควรไหมนะครับ ให้ กล่าวชื่นชมตัวเองแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราได้รับ มันจะทำให้เรามีความสุขกับความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ข้อที่หก ข้อคิดข้อที่เจ็ดจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า ถึงเล็กน้อยแค่ไหน แต่ไม่มีความสำเร็จใดของเราที่ไม่คู่ควรกับคำยิน คำยินดีของตัวเราเองนะครับ ก็คือต่อให้ความสำเร็จมันจะเล็กน้อยแค่ไหนอ่ะ แต่มันก็ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่คู่ควรหรือไม่ควรจะได้รับคำยินดี หรือไม่ได้ควรจะได้รับคำชื่นชมจากตัวเราเองนะครับ คนแรกที่ควรจะกล่าวคำชื่นชม หรือกล่าวคำยินดีเมื่อเราประสบความสำเร็จ ก็คือตัวเราเองแหละ คือคนคน ตัวเราเองนี่แหละ ควรจะกล่าวคำยินดีกับตัวเองเป็นคนแรกๆเลยนะครับ สวัสดีครับ แวะมาทักทาย สวัสดีครับ นะครับ ข้อคิดข้อที่แปดจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า การเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้หมายถึงเราอดทนรับมือกับคนแย่ๆได้นานแค่ไหน แต่มันหมายถึง การที่เราเอาตัวเองออกมาจากคนแย่ๆได้เร็วแค่ไหนต่างหากนะครับ อ่า คือสิ่งที่วัดว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่า มันไม่ใช่ว่าเราอดทนได้นานแค่ไหน แต่มันวัดอยู่ที่ว่าเมื่อเราเจอเรื่องแย่ๆหรือเจอคนที่แย่ๆ เราสามารถเอาตัวเองออกมาได้เร็วแค่ไหน เราสามารถพาตัวเองออกมาจากจุดที่เราไม่โอเคได้เร็วแค่ไหนนะครับ ยิ่งออกมาเร็วเท่าไหร่ ความทุกข์หรือความกังวลใจกับตัวเราก็จะเกิดขึ้นน้อยเท่านั้นนะครับ ยิ่งถ้าเราอยู่นาน บาดแผลหรือความเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจ ความกังวลก็จะอยู่กับเรานานขึ้นเท่านั้น ยิ่งอยู่นานบาดแผลในใจยิ่งฝังรากลึกนะครับ อ่า ข้อคิดข้อที่เก้าจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าการรักตัวเองไม่ได้ทำให้เราหกล้มแล้วเจ็บ แต่มันทำให้เราเยียวยาตัวเองได้อย่างอ่อนโยน แม้จะลุกไม่ไหว อ่า มันคล้ายๆกับข้อที่ สองเนาะ คือการรักตัวเองมันคือกระบวนการอ่ะ มันไม่ได้ทำ มันไม่ได้เป็นยาวิเศษให้ทำ ทำให้เรา หายจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือหายจากความซึมเศร้า หายจาก หายจาก อ่า ความทุกข์ใจหรือการอกหักนะครับ กับการ การรัก รักตัวเองมันจะทำให้เราอยู่กับสถานการณ์ที่เรา ทุกข์ใจอย่างไม่ทุกข์ใจกว่าเดิม ไม่ซ้ำเติมตัวเองนะครับ การรักตัวเองมันจึงสำคัญมากๆนะครับ สวัสดีครับ ข้อคิดข้อที่เก้าจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อเราเลิกยึดติดกับการอยากเป็นคนสำคัญของใครๆแล้วหันมาตั้งใจใช้ชีวิตกับสิ่งที่มีคุณค่าและความหมายของตัวเองนะครับ ความหมายคือยิ่งถ้าเรายึดติดอยากจะเป็นคนสำคัญของคนอื่นๆอ่ะเราจะยิ่งทุกข์มากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนาะเราไม่รู้ว่าใครจะให้ความสำคัญกับเราบ้างกลับกันถ้าเราเอาความตั้งใจนั้นเอาเวลานั้นมาใช้ไปกับการตั้งใจใช้ชีวิตของตัวเราเองใช้ชีวิตกับสิ่งที่เราให้คุณค่ามันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความหมายแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับอืมข้อคิดข้อที่ข้อคิดข้อที่สิบเอ็ดจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าจงชื่นชมอดีตและเส้นทางการใช้ชีวิตของตัวเราเองมันจะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นและมองเห็นความพิเศษของตัวเราเองได้มากขึ้นอ่าคือแน่นอนแหละว่าความสำเร็จในอดีตอ่ะเราทุกคนต่างก็มีกันแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะสามารถมองมันอย่างชื่นชมได้หรือเปล่าหนังสือเขาเลยบอกว่าเอ้ยถ้าเราผ่านมันมาได้แล้วให้เราชื่นชมกับความสำเร็จหรือเส้นทางที่เราใช้ชีวิตในอดีตแม้มันจะไม่ราบเรียบแม้มันจะไม่สวยหรูแต่ว่ามันก็คือเส้นทางชีวิตของเราเนาะการชื่นชมสิ่งที่เราผ่านมาได้แล้วอ่ะแม้มันจะยากลำบากแค่ไหนอ่ะมันจะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นและที่สำคัญมันจะทำให้เรามองเห็นความพิเศษของตัวเรามากขึ้นครับเอ้ยจริงๆเราก็เก่งเนี่ยเราผ่านมาได้แล้วนะครับข้อคิดข้อที่สิบสองจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าปัญหาในชีวิตเรามันมีอยู่สองแบบแบบแรกคือแบบที่เราควบคุมได้แบบที่สองคือแบบที่เราควบคุมไม่ได้ให้เราใส่ใจแก้ไขในสิ่งที่เราควบคุมได้และปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมแก้ไขไม่ได้ชีวิตเราก็จะเบาสบายมากขึ้นนะครับข้อคิดข้อที่สิบสี่จากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าอย่าวิ่งตามเพื่อร้องขอความรักจากคนที่ชัดเจนว่าไม่รักและไม่แคร์เราเด็ดขาดอืมคือความรักและและการดูแลเอาใจใส่หรือใครสักคนจะแคร์จะแคร์เราอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้สามารถกำหนดได้ขนาดนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวเขาเหมือนที่เขาบอกแหละว่าเอ่อถ้าคนเขาจะรักอ่ะถ้าเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะกลับกันถ้าคนเขาจะไม่รักอ่ะบางทีต่อให้เราทำมากแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนใจเขาอ่ะแต่ว่ามันก็เป็นเส้นบางๆเนาะคือความรักอ่ะมันก็ต้องพยายามแหละแต่ว่ามันมีจุดพอดีของมันนะว่าแบบไหนคือพยายามเพื่อที่จะถูกรักแบบกับแบบไหนคือการพยายามเพื่อรักษาความรักหรือเพื่อมีความรักนะครับมันต้องพยายามแต่มันไม่ใช่พยายามจนเกินไปนะครับอืม ข้อคิดข้อที่สิบห้าจากหนังสือเล่มนี้ข้อ สุดท้ายแล้วนะครับเขาบอกว่าการปล่อยตัวเองให้ลื่นไหลไปกับจังหวะชีวิตในวันที่ไม่พร้อมบ้าง มันก็ไม่ใช่การทำลายอนาคตหรือทำให้เราสูญเสีย สูเสียผู้เสียคนขนาดนั้นนะครับอืมคือปล่อยให้ชีวิตมันไหลไปตามจังหวะของมันบ้างไม่ต้องไป กะเกณฑ์ไม่ต้องไปกำหนดมันขนาดนั้นนะครับการทำแบบนั้นบ้างมันก็ไม่ได้ทำลายอนาคตเราและก็ ไม่ได้ทำลายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เราเสียผู้เสียคนขนาดนั้นอ่ะ มัน มันอ่าอ่าเขาเรียกว่ากลับกันมันจะทำให้เรา มีพลังในการต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับชีวิตมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ อ่านี่ก็เป็น สิบห้าข้อจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เพราะเธอมีค่าเกินกว่าจะเป็นคนสุดท้ายนะครับจากสำนักพิมพ์ดอทนะครับขอบคุณทางสำนักพิมพ์ที่ส่งหนังสือมาให้อ่านด้วยนะครับเผื่อใครสนใจก็ไปหามาอ่านได้นะครับเล่มสีเขียวเพิ่งวางขายเลยนะครับ ทักรอบห้องครับสวัสดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับจบลงสิบห้าข้อ อุ้ย เผื่อใคร สวัสดีครับ ยี่สิบนาทีจบเร็วนะก็พยายามกระชับนะเพราะว่าช่วงนี้เวลาค่อนข้างจะน้อยนะก็เลยจะเล่ากระชับกระชับหน่อย จะอาจจะไม่ได้ไลฟ์นานเหมือนแต่ก่อนแบบหลายชั่วโมงสองสองสองสามชั่วโมงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ